ว้าว อ๋อ เป็นถ้ำโถงเล็กๆครับ เนี่ย มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ครับทุกคน ว้าว เห็นไหมฮะ โอ้สวยงามมากครับ หินงอกหินย้อย
สวัสดีกันอีกครั้งครับทุกคน ตอนนี้ผมจะไปที่พักสงฆ์ถ้ำไกลกังวลนะครับทุกคน อยู่ที่ จังหวัดอุทัยธานีเหมือนกันครับ น่าจะเป็นที่อำเภอหนองฉางครับทุกคน
อีก 500 เมตรคุณจะถึงจุดหมาย
เนี่ยครับ สำนักสงฆ์ หรือว่าที่พักสงฆ์ถ้ำไกลกังวลเนี่ยฮะถึงแล้วฮะอยู่ซ้ายมือนี่เองทุกคน เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกัน อยู่ริมถนนเลย โอ้โห นี่มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ครับ นี่ฮะ พุทธธรรมสถานถ้ำไกลกังวลสันติบรรพตครับ นี่
คุณมาถึงแล้ว
เราเข้าไปชมกันครับ ดูครับระหว่างทาง โอ้ มีรถจอดอยู่หลายคันอยู่นะทุกคน น่าจะเป็นรถของทางวัดครับ ทุกคนครับเรามาถึงแล้วนะครับ ที่พักสงฆ์ถ้ำไกลกังวลครับ เมื่อกี้ไปถามทางพี่ที่อยู่แถวนี้มาครับเขาบอก ขึ้นบันไดตรงนี้ครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ข้างบนจะเป็นจุดชมวิวมีเจดีย์นะครับ แล้วก็มีถ้ำอยู่ข้างบนครับทุกคน เดี๋ยวเรา ขึ้นไปชมกันครับ ไม่รู้ ไปฮะ ไปชมบรรยากาศข้างบนกันที่พักสงฆ์ ถ้ำไกลกังวลนะฮะ โอ้ ต้นไม้ขึ้นเยอะเลย ที่พักสงฆ์ถ้ำไกลกังวลนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะทุกคน นี่นะขึ้นมาครับพี่เขาบอกว่าข้างบนจะมีเจดีย์นะครับ แล้วก็ จะเป็นจุดชมวิวครับทุกคน น่าจะไม่สูงมากครับ เพราะว่า เขาไม่ได้สูงมาก
อ๋อ นี่ครับ น่าจะเป็น ปากทางเข้าถ้ำฮะ อ๋อ ตรงนี้เป็นบันไดเหล็ก ที่จะขึ้นไปชมวิวฮะโอ้โห แต่บันไดเดินยาก ทางเดินยากทีเดียวครับ นี่ฮะ เป็นปากทางเข้าถ้ำนะครับ ถ้ำไกลกังวล ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกัน ขออนุญาตครับ ว้าว อ๋อ เป็นถ้ำโถงเล็กๆครับ นี่ฮะ มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ครับทุกคน โอ้ไหว้พระก่อน สาธุครับ ขออนุญาตนะครับ มาถ่ายทำรายการให้พี่น้องทางบ้านได้ชมครับ นี่ครับทุกคน นี่ก็จะเป็นปล่องนะ เป็นปล่อง ขึ้นไปบนยอดเขาฮะ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ทุกคน เนี่ยฮะ ตรงนี้จะมีหินงอกหินย้อย ข้างล่างจะเป็นถ้ำอีก แต่ว่า ลงไปไม่ได้แล้วครับ เนี่ยฮะ ข้างล่างเป็นถ้ำอีกนะ เห็นไหม โอ้ ลมเย็นเลยฮะ ตรงนี้ เป็นถ้ำเล็กๆครับ ก็ สวยงามทีเดียวฮะ จะพาไปชม ขออนุญาตนะครับ นี่ฮะด้านล่างทุกคน โอ้โหด้านล่างลึกมากเลย เห็นไหม ด้านล่างลึกมากเลยครับ ว้าว เห็นไหมฮะ โอ้สวยงามมากครับ หินงอกหินย้อย พระพุทธรูปเก่าแก่ทีเดียวครับทุกคน โอ้ตรงนู้นจะเป็นโพรงเป็นเหมือนก็เป็นทางไปได้อีกนะฮะ เห็นไหมฮะ สวยงามมากครับ ถ้ำไกลกังวลนะฮะ แต่ผมดูในคลิปที่ มีคนมาสำรวจเนี่ยก็คือ จะมีอีกถ้ำหนึ่งครับ แต่ว่าค่อนข้างไปยากมากครับทุกคน ต้องปีนเขาขึ้นเขาไป นะ ซึ่ง น่าจะไม่ไหวสำหรับผมฮะ ไปฮะ ไปดูข้างบนไหม ไปฮะเราไปดูข้างบนกันทุกคนข้างบนจะมีเจดีย์นะครับแล้วก็ จะเป็นจุดชมวิวครับ เป็นบันได เหล็กนะครับ ซึ่งต้อง เดินด้วยสติ สมาธินิดนึงครับเพราะว่า ขั้นมันค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกอะไรอะ ขั้นมันเล็กอะครับ เดินไม่ดีนี่คือพรวดลงไปข้างล่างได้ทุกคน โอ้ สวยงามครับธรรมชาติ ว้าว ว้าวทุกคนสวยมาก ดูฮะ โอ้ เราขึ้นเขามานะฮะเนี่ย โอ้นี่ก็น่าจะเป็นถ้ำ ตรงนี้แน่เลยที่เราเมื่อกี้เราไปไหว้พระ มันทะลุมาตรงนี้ เนี่ยที่เป็นโพรง ว้าว อันซีนมากทุกคน เธอระวังนะเพน ผมว่ามาตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นเนี่ย จะดีกว่าเพราะว่า อากาศไม่ร้อนฮะ แต่ตอนนี้เป็นตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยงเกือบบ่ายโมงแล้ว อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวเลยฮะ จะถึงแล้ว แป๊บหนึ่ง ยุงกัด โอ้เรามาถึงยอดเขาแล้วฮะ แต่ยังไม่ถึงดีครับ เนี่ยฮะ ต้องปีนขึ้นไปอีกนิดนึง ชุบ โอ้ฮะเป็นทางธรรมชาติเลย อ๋ออยู่ด้านบนนู่นครับ จุดชมวิว ฮะ รออยู่นี่ดิ ระวังระวังระวังดูพื้นด้วย ว้าว ข้างบนอย่างสวย นี่ทุกคนเป็นเจดีย์อยู่ข้างบนนะฮะ โอ้อลังการมากครับ ว้าว ถึงแล้วครับ ดูฮะเจดีย์ ว้าวทุกคนดูวิว สวยงามมาก เห็นไหม วิวด้านล่างฮะอันนี้เป็นถนนเส้นที่เรามานะครับ ข้างบนจะเป็นเจดีย์ มีป้ายบอกอยู่ว่าถอดรองเท้า ถอดรองเท้าก่อน ว้าว อ๋อนี่ครับ จะเป็นเจดีย์ที่บรรจุพระบรม สารีริกธาตุนะครับทุกคน นี่ทางที่เราลงที่เราขึ้นมาทุกคน ว้าว สวยงามมาก ดูวิว โอ้วิว360องศาเลยครับ ว้าว Amazing มาก เย้
นี่ฮะ ว้าว สวยไหมโหสวยอะ เย้ ถึงแล้วทุกคนพิชิตยอดเขา ที่พักสงฆ์ถ้ำไกลกังวลนะครับทุกคนนี่ ประมาณนี้ครับก็ เป็นไงฮะสวยงามเนาะโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ จบที่บนยอดเขาเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวต้องขอตัวลาก่อนเลยแล้วเดี๋ยวผม นะฮะจะไปที่อื่นต่อนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมในคลิปต่อไปเลยครับสำหรับที่สำนักสงฆ์ถ้ำไกลกังวลหรือว่าที่พักสงฆ์ถ้ำไกลกังวล นะครับจังหวัดอุทัยธานีต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนี่วิวสวย ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ มีความสุขมากๆครับทุกคน